สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับผม นะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับพลาดไปนิดเดียวเองนะครับเนาะ3ตัวนะครับก็ นั่นนะครับเนาะมาดูกันครับว่าวันที่นะครับ1พฤศจิกายนนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ หวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม นั่นนะครับก็มีคำเตือนกันทุกๆงวดนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้มาไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะสำหรับในงวดที่แล้วนะครับผมให้ไปเด่น5เด่น6นะครับ มาในเด่น5นะครับเนาะจับคู่นะครับก็เฉียดไปนั่นแหละครับจับให้52มา51นะครับ แล้วก็3ตัว052มา051นะครับ นะครับเสียดายนะครับเสียดายนะครับเกือบได้3ตัวแล้วนะครับนั่นแหละครับเป็นไงบ้างครับผ่านมาหลายๆสูตรนะครับมีสูตรไหนนะครับถูกใจกันบ้างไหมครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ จะได้นะครับเวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ดูนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะสำหรับใครกดอยู่แล้วนะครับกดติดตามอยู่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะ นั่นแหละครับก็ผ่านมาหลายสูตรนะครับในงวดนี้นะครับผมไม่ได้ลงไปหลายสูตรนะครับก็ที่บอกกันเนาะนะก็จะมีสูตรที่เข้าสูตรที่หลุดนะครับสูตรที่วนกลับมาเข้านะครับสูตรที่หลุดปะปนกันไปนะครับมีหลากหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตามทุกสูตรนะครับคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับนะครับที่ผมบอกนั่นเลยครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ยังมีคนไม่เข้าใจอีกนะครับเนาะก็นั่นแหละครับก็ไม่ค่อยจะดูจบคลิปแล้วนะครับเนาะนะครับเหมือนที่สูตรไหนอะ สูตรเลขเด่นตัวเดียวนะครับอย่าลืมนะครับสูตรนี้นะครับก็บางท่านก็สงสัยว่าทำไมต้องเอาอันนู้นขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นก่อนก็ผมบอกอยู่ในคลิปนะครับว่าวิธีการมันต้องทำยังไงนะครับแต่ละสูตรไม่ฟังมีแต่เลื่อนดูตอนท้ายๆ นะ <laughs> ครับไม่ว่ากันนะครับเนาะแล้วแต่สะดวกนะครับแต่ก็นะครับ ก็อยากจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนั่นแหละครับเพราะว่านะครับแต่ละสูตรนะครับแต่ละ สูตรนะครับกว่าผมจะคำนวณได้นะครับบางสูตรเนี่ยคิดนะครับหลายชั่วโมงนะครับเกือบเป็นวันก็มีนะครับบางสูตรเนี่ยสำหรับสูตรรางวัลที่1นี่ก็โอเคพอสมควรครับใช้เวลาเยอะ นะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นชุดเดียวนะครับไอ้สูตรรางวัลที่1นะครับมันก็ บางท่านอาจจะ บอกว่านะครับทำไมไม่เก็บไปซื้อคนเดียวนะครับโอ้ยแต่มันคำนวณง่ายขนาดนี้ผมไม่มาลงคลิปนะครับให้ทุกท่านดูหรอกนะครับผมเก็บไว้ซื้อเองคนเดียวแล้วนะครับเนาะ <laughs> ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะครับเนาะถ้ามันคำนวณง่ายขนาดนั้นนะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในงวดเหมือนในงวดที่แล้วบางท่านก็ถูกนะครับ3ตัวไปกับรางวัลที่1นะครับเพราะว่ามัน ออกอะไรมันมีถ้าจับบินจับสลับกันไปเนาะเรียกว่าจับยังไงนั่นแหละครับคนจะถูกนะครับซื้อไงก็ถูกนะครับก็จับรางวัลที่1นะครับก็เพราะว่ามันงวดที่แล้วนะครับรางวัลที่1นะครับที่ผมคำนวณไปนะครับมี อะไรหลักแสนจำไม่ได้ครับหลักหมื่นนี่เป็น0 0นะครับ แล้วก็165หรือ156นะครับบางท่านก็นำจะไปตัดนะครับ3ตัวท้ายนะครับก็จับ1651นะครับก็ว่ากันไปไปจับครับที่0ก็ว่ากันไปนะครับเนาะนั่นแหละครับวิธีการที่จะนำไปใช้นะครับถ้าจะไปหาซื้อรางวัลที่1ไม่มีแล้วครับหายากนะครับเนาะนะครับหา6ตัวนะครับ ถ้า3ตัวท้ายก็ว่าไปอย่างนะครับเนาะนะครับเนาะนะครับก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับถ้าทำอะไรไปนะครับมันก็ต้องมีคนชอบและก็คนไม่ชอบนะครับปะปนกันไปนะครับเนาะ นะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับที่ผมดูจากหลายๆสูตรนะครับจากสถิตินะครับจากคำนวณต่างๆนะครับก็จะได้เด่นนะครับก็คือเด่น1นะครับแล้วก็เด่น2ถามผมนะครับ เน้นให้หน่อยตัวเดียวนะครับที่งวดนี้นะครับที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเด่น2นะครับตัวเดียวเลยนะครับผมคิดว่านะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะมาเด่น2นะครับเด่น2นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะถ้ามาตามสูตรนะครับก็จะมาตามนี้นั่นแหละครับ สำหรับในจับคู่นะครับเหมือนเดิมครับจะมี8คู่นะครับก็ถ้าเยอะนะครับก็ตัดไปเอาตัวที่ท่านชอบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ดวงนะครับแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับก็เหมือนที่ผมบอกนะครับใครโชคดีแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเงินนะครับที่โชคดีนะครับหลังจากใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับในครอบครัวนะครับก็อย่าลืมนะครับนำเงินไปทำบุญนะครับเนาะจะได้เสริมดวงนะครับจะได้โชคดีขึ้นไปอีกนะครับ นั่นนะครับ จับคู่ก็จะเป็น27 20 28 23 17 10 18 1 6นะครับ จดทันนะครับเนาะน่าจะทันนะครับก็นั่นแหละครับตัวเลขผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับที่จะให้มา 2-3 คู่นะครับเนาะผมก็ไม่ได้ใช่อาจารย์นะครับผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับบางท่านเรียกผมว่าอาจารย์นะครับไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับเนาะผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผมไม่ได้เก่งขั้นนั้นนะครับผมไม่ได้มีวิชาอะไรมากมายนะครับผมก็แค่นะครับแค่คำนวณจับบวกลบนะครับตัวเลขกันแค่นั้นนะครับตัวเลขที่ได้มาก็ตามนี้นั่นแหละครับ สำหรับนะครับ3ตัวหลักร้อยนะครับหลักร้อยในงวดที่แล้วนะครับ อุตส่าห์จับหลักร้อยได้0แล้วนะครับเนาะพลาดไปนะครับใน2ตัวนะครับ หลักร้อยในงวดนี้นะครับก็คือ6นะครับ เดี๋ยวผมชอบนะครับใน3ชุดนะครับก็จะมี6 2 7 6 2 8 6 1 0นะครับ นี่แหละครับจะเป็น3ชุดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับหรือนะครับถ้าไม่ชอบโค้งสุดท้ายนะครับอาจจะเอาตามที่สูตรนะครับที่ผมคำนวณให้ไปก็ได้นะครับสูตรที่ คำนวณผ่านๆมานะครับเนาะก็อาจจะมาตามสูตรก็ได้นะครับหรือไม่มาตามสูตรนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับคลิปนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้นะครับลงช้าหน่อยนะครับเนาะลงช้าหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็อ๋อนะครับ ก็ ทูบเนาะเลขทูบนะครับในงวดที่แล้วนะครับ เสียดายนะครับเนาะมาแล้ว2ตัวนะครับขาดอีกตัวเดียวนะครับเนาะ นะครับในงวดที่แล้วเลขทูบนะครับให้มานะครับ มี05นะครับแล้วก็9นะครับในงวดนี้นะครับมีเลขทูบเหมือนเดิมนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับเนาะก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับในเลขทูบนะครับ นั่นแหละครับสำหรับในเลขทูบนะครับไม่รู้ว่าจะนะครับถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็น <laughs> นั่นแหละครับ ก็เพราะว่านะครับมันผมว่ามันก็น่าจะมีโอกาสนะครับเพราะว่ามันไปตรงนะครับกับ ป้ายทะเบียนรถผมนะครับซึ่งป้ายทะเบียนรถนะครับมันออกมาต่อเนื่องนะครับ ถ้านับตอนนี้นะครับ1 2 3นะครับ3งวดนะครับเต็มที่3งวดแล้วครับเพราะว่ามันเคยออกมามันก็ต้องออกมาต่อกันอีกนะครับผมคิดว่านะครับมัน ถ้านะครับถ้ามีดวงจริงนะครับก็คงออกมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ป้ายทะเบียนรถผมนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับ นะนั่นนะครับก็ลองนำไปจับไปตัดกันดูนะครับอาจจะมาอันนี้มาหรือไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับผมทำเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วก็รับชมกันนะครับอันนี้ก็ชอบตัวไหนนะครับถูกใจตัวไหนก็นำไปจับกันได้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมน่าจะมีสูตรมันที่ลงเหลือค้างไว้อยู่นะครับที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับก็คือเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นนะครับ สูตรเลขเด่นบนล่างนะครับในงวดที่แล้วนะครับสูตรบนล่าง55เนาะก็มาในเด่น5นะครับสูตรนี้ด้านทางข้างบนข้างล่างนะครับมาในเด่น5แล้วก็สูตรล่างนะครับเฉพาะล่างเท่านั้นนะครับสูตรล่าง59นะครับชื่อสูตรนะครับชื่อสูตรนะครับไม่ได้ให้มา59นะครับสูตรล่าง59นะครับก็ให้มาเด่น9แล้วก็เด่น8นะครับในงวดที่แล้วนะครับล่างเท่านั้นมา8นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวลงสูตรเลขเด่นให้ดูนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ขอให้โชคดีในโค้งสุดท้ายนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ